ขอการพระอาจารย์ครับมีคำถามฝากมานะครับจะเริ่มต้นศึกษาและปฏิบัติอย่างไรจากเริ่มต้นนับหนึ่งเป็นขั้นเป็นตอนไปเป็นลำดับจนถึงที่สุดแห่งธรรมตามที่พระเจ้าทรงสอนขอพระอาจารย์เมื่อตาชี้นัาครับก็ใช้หลักการรู้ตามซึ่งสัจธรรมสิบสองขั้นตอนก็ได้นี่ก็มีศัทธาก่อนเข้ามาหาก็ถูกละแล้วก็เข้ามานั่งใกล้ แล้วก็เงียโสดลงแล้วก็ฟังซึ่งธรรมแล้วก็ทรงจำธรรมนั้นไว้แล้วก็ไข้ควรพิจารณาในความที่ตนทรงจำไว้ทรรทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันท้าความพอใจจะเกิดขึ้นผู้มีฉันท้าย่อมมีอุสาหะนะมีความเพียรพยายามนะย่อมหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรมนะ เราก็กลับไปมีความเปลี่ยนพอเราฟังตามผู้เจ้าบอกให้เจริญอาณาปานสตินะกระทําให้มากอบรมให้มากกระทําให้มากกระทําให้เป็นยานดุดเครื่องนําไปทําให้เป็นของที่อาศัยได้เปลี่ยนตั้งไว้หนึ่งเนืองเพียนเสริมสร้างโดยรอบครอบเพียนปาลบสมมตเสมอด้วยดีเราก็น้อมไปทำใช่ไหมไปใกล้ควรพิจณาแล้วก็ประพฤติทำสมควรแก่ทำก็มีคนถามว่าแล้วจะบรรลุสัจธรรมได้ยังไง พระศาสดาก็บอกให้เวียนสิบสองขั้นตอนนี้ให้มากเราก็ต้องเวียนเข้ามาหา <_ t ell> เข้ามานั่งใกล้เงี่ยโสดลงมาฟังซึ่งธรรมมาทรงจําไว้มาไข้ควรต่อทําอย่างเนี้ยเวียนไปในชีวิตเวียนไปเวียนสิบสองขั้นตอนนี้เรื่อยๆผู้เจ้าบอกในที่สุดก็จะเป็นสัจจานุปตัตติคือบรรลุซึ่งสัจธรรมความจริงมีเพียงเท่านีนน้ความจริงจะถูกรักษาไว้ได้อย่างไง อย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าแล้วจะรู้ตามได้ยังไง1 2ขั้นตอนแล้วจะบรรลุได้ยังไงทํา12ขั้นตอนนี้ให้มากจากคนไม่รู้อะไรเลยศูนย์เลยถ้ากับว่าก็มาเรื่อยๆแล้วมาสั่งสมสุตตะมาฟังถ้าไม่มีโอกาสได้มาก็สั่งสมสุตตะเปิดซีดีฟังอ่านหนังสือไป นะสังสมมากๆนะอย่างนี้แล้วมันจะเป็นไปตามขั้นตอนในส2บสองขั้นตอนนี้เองนะอถ้าการปฏิบัติไปเลยคืออนาปานาสติเนี่ยครับพระอาจารย์ huh. การชี้วัด huh. เราใช้มกวิธีคือใช้มกวิธีคือการชี้วัดที่พระเจ้าบอกการละนันทิให้ไวให,ไให้ไวให้ไวเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นการภาวนาที่ดีขึ้นทีขึ้นก้าวหน้าขึ้นใช่เครื่องวัดความก้าวหน้าก็ใช้แบบนั้นแล้วก็ อาศัสสายเวลาที่เราสั่งสมเนี่ยนะจะอยู่บ้านก็ตามจะมาที่วัดก็ตามนะก็เราสั่งสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทําให้เราละอารมณ์ได้เร็วขึ้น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 ,เ,นเราจะรู้สึกเองว่า<น>อ๋อเรื่องนี้เราแต่ก่อนเนี่ยคิดเยอะคิดนานคิดเป็นวันแต่เดี๋ยวนี้คิดแป๊บเดียวเราวางาคิดแป๊บเดียวเราวางอ่ะก็ใช้ได้ละนะ ครับขอบพระคุณครับ